กันนภัทร แบงค์ศรราม นำทีมซ้อมเข้ม คอนเสิร์ต 86 ปีสุนทรีสุนทราภรณ์ ประกาศวันจัดใหม่มกราคม 2569 มูลนิธิสุนทราภรณ์และพันธมิตร ประกาศเลื่อนการจัดคอนเสิร์ต 86 ปีสุนทรีสุนทราภรณ์ เป็นวันที่ 24-25 มกราคม 2569 ณ โรงละครอักษราคิงเพาเวอร์ถนนรางน้ำ โดยเหล่าศิลปินนำทีมโดยกันนภัทร แบงค์ศรรามน้ำเพชร โตโต้ธนเดช และเบลล่ากนิษฐา รวมซ้อมใหญ่กันอย่างเข้มข้น เพื่อถ่ายทอดบทเพลงอมตะของสุนทราภรณ์ในสไตล์ร่วมสมัย กันนภัทรเผยว่ารู้สึกเป็นเกียรติและตั้งใจถ่ายทอดความไพเราะแบบต้นฉบับ พร้อมเพิ่มสีสันใหม่ๆให้แฟนเพลงประทับใจ โดยยังมีศิลปินคุณภาพอีกหลายคนร่วมขึ้นเวที
ตื่นเต้นเสมอนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่เรามา รวมตัวกันซ้อมกับคอนเสิร์ตนี้นะครับ 86 ปีสุนทรีสุนทราภรณ์ครับ ซึ่งเราจะกลับมาทำการแสดงในวันที่ 24-25 มกราคมนะครับ ต้นปีหน้านะครับผมที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ครับ ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับกับการกลับมาครั้งนี้ เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แฟนๆสุนทราภรณ์ทุกคนก็คิดถึง แล้วก็เรามาเจอกันทุกๆปีแบบนี้อยู่แล้วครับผมใช่ครับ ก็สังเกตว่าความพิเศษเนี่ยนอกจากบทเพลงเพราะๆของสุนทราภรณ์แล้วนะครับ เราจะมีช่วงของ part ละครด้วย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการเหมือนกับนำ เขาเรียกว่าโครงเรื่องของจุฬาติดคูเล็กๆครับมาอยู่ในเรื่องนี้ ซึ่งก็จะมีนี่แหละครับนักแสดงของเรามีน้องโตโต้นะครับมีน้องเบลล่ามาเสริมทัพด้วยจากเดิมที่จะมี คุณ ใบบัวนะครับคลื่นลูกใหม่ของสุนทราภรณ์มาเล่นกับเราด้วยแล้วก็จะนี่แหละครับมีการร้อยเรียงเพลงเพราะๆจากจุฬาตรีคูณมาอยู่ในเรื่องนี้ด้วยครับก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆเพราะว่าล่าสุดคือเพิ่งได้ตัวน้องโตโต้มาในคอนเสิร์ตนี้เลย เนื่องจากว่าเราต้องมีการเลื่อนคอนเสิร์ตนะครับด้วยคอนเสิร์ตเราเนี่ยก็ร่วมกันไว้อาลัยนะครับให้กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราก็อยากจะร่วมกันรำลึกถึงนะครับพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเลยต้องเลื่อนจากเดือนที่ผ่านมาที่จะมีคอนเสิร์ตเนี่ยนะครับเป็นต้นปีหน้าก็คือวันที่ 24-25 มกราคม แล้วก็จะมาย้ำให้กับทุกคนทราบว่าคอนเสิร์ตเรากลับมาแล้วนะครับผมในวันที่ 24-25 มกราคมปีหน้านะครับที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ซึ่งตอนนี้ความพร้อมแบบพร้อมเกินร้อยมากๆ เพราะว่าเราจริงๆคอนเสิร์ตเราเนี่ยซ้อมกันมานานมากแล้วครับแล้วก็จริงๆแล้วต้องเล่นเดือนธันวานี้เนาะแต่พอเลื่อนไปปุ๊บเนี่ยก็นี่แหละครับได้น้องน้องใหม่มาเสริมทัพก็เลยต้องทำการซ้อมให้กับน้องใหม่ด้วย แล้วก็น้องเก่าที่ต้องมาฟื้นฟูกันด้วยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ซ้อมมาประมาณ 4 เดือนแล้วครับ ถึงว่า
กลับไปก่อน
คือ4 เดือนเพราะว่าได้รับเพลงมาด้วยก่อนจะมาซ้อมจริงเพราะว่าสุนทราภรณ์เป็นอะไรที่ยากมากๆซึ่งเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดพี่ๆได้เก็บภาพ ป้าอืดนะครับหรือว่าคุณอดิพรสุนทรสนานเนี่ยซึ่งเขาได้ให้ความรู้กับพวกเราทุกคนเนี่ยแล้วก็ได้ให้คำแนะนำว่า <laughs> นี่ป้าอืดตาขวางอยู่ว่าอยากให้ลูกๆทุกคนเนี่ยนะครับฝากสุนทราภรณ์เอาไว้ด้วยเพราะว่า เราเป็นคลื่นลูกใหม่ด้วยแล้วก็เป็นเจนใหม่ที่ได้ร่วมกันเขาเรียกว่าอะไรอนุรักษ์บทเพลงสุนทราภรณ์ซึ่งเป็นสิ่งที่ป้าอืดรวมถึง รุ่นก่อนๆนะครับอย่างครูเอื้อซึ่งท่านอาจจะไม่ได้อยู่รักษาแล้วเนี่ยเขาอยากให้บันทึกเอาไว้เป็นหน้าประวัติศาสตร์ว่านี่คือสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดสิ่งหนึ่งของคนไทยเราก็คือเพลงสุนทราภรณ์ครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าบทเพลงสุนทราภรณ์ เป็นความ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยครับทั้ง เนื้อร้องทำนอง แล้วก็ผมเองซึ่งเป็นศิลปินที่มาด้วย เดอะสตาร์เนาะแบบเพลงป๊อปมาหรือว่าลูกทุ่งมาเนี่ย พอร้องเพลงสุนทราภรณ์ต้องมาฝึกสุนทราภรณ์เนี่ยเลยรู้ว่าความยากเนี่ย คือการที่เราต้องรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุดนะครับคือไม่ใช่เรื่องความแบบ จะต้องเป็นตัวเราหรือว่าเป็นสไตล์ของเราที่เราจะทำยังไงให้เพลงนี้มันเพราะมากขึ้นหรือว่าเป็นตัวเรามากขึ้นแต่ว่าความยากคือว่าเราจะทำยังไงให้ความเป็นสุนทราภรณ์เนี่ยยังคงอยู่นั่นคือ การร้องเมโลดี้ต่างๆที่ต้องเก็บให้มันละเอียดมากๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับได้ครูแก้วคุณครูทั้งหลายรวมถึงป้าอื๊ดที่ให้คำแนะนำในเรื่องของการร้องที่ถูกต้องแล้วก็แบบแรกๆผมโดนเยอะมากเนี่ยทุกคนที่โดนหมดเลยนะฮะว่ายังมีตรงนิดๆหน่อยๆที่ยังต้องแก้ไขก็เลยเข้าใจว่าอ๋อทำไมสุนทราภรณ์ถึงได้อยู่มาถึงนานขนาดนี้86ปีขนาดนี้แล้วก็รู้เลยว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นเด็กของสุนทราภรณ์จริงๆอะครับ เขาหลายคนเรียนตั้งแต่แบบ12ขวบก็มี6ขวบ7ขวบก็มีอะไรเงี้ยซึ่งผมดีใจมากนะที่วันนี้ได้ยินว่า อืดบอกว่าเรามีเด็กรุ่นเล็กๆที่เราบ่มเพาะเอาไว้นี่อย่างน้องใบบัวเนี่ยครับก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะฮะ
12
12ปีตอนนี้อายุ
17ค่ะ
5ปีถึงจะได้แบบมา on stage เล่นคอนเสิร์ตแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกดีใจ ที่เรามีเด็กรุ่นหลังๆที่สุนทราภรณ์เนี่ยเขาเปิดรับแล้วก็ให้ทุกคนได้มาเรียนในการร้องเพลงแล้วก็ช่วยกันรักษาความเป็นสุนทราภรณ์เอาไว้แบบนี้ครับ
เพลงสุนทราภรณ์นะคะไม่ว่าจะร้องกี่ครั้งต่อกี่เพลงก็ยากเหมือนเดิมแต่ว่ามันเป็นความยากที่มันเพราะมากๆจริงๆค่ะเพลงสุนทราภรณ์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะก็จะมีลูกเอื้อนลูกเหยาหรือว่าสำเนียงที่ไม่เหมือนเพลงอื่นๆค่ะซึ่งตรงนี้ก็เป็นความยากที่ทำให้พวกหนูสองคนต้องมาฝึกแล้วก็มาซ้อมค่ะ
ตอนแรกที่รู้ว่าได้มาร่วมงานจริงๆแล้วครับก็รู้สึกดีใจก็ตื่นเต้นมากๆเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่โต้ได้ร่วมงานกับทางสุนทราภรณ์อย่างเงี้ยแล้วก็ความดีใจอีกอย่างหนึ่งคือเราได้มีโอกาสที่จะได้มาถ่ายทอดบทเพลงที่มีคุณค่าแบบนี้นะครับเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นเด็กรุ่นหลังเนาะเรามีโอกาสได้ทำสิ่งนี้ก็รู้สึกว่าดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการแบบสานต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ได้อนุรักษ์เอาไว้แล้วก็พอได้ร่วมงานจริงๆแล้วรู้สึกว่าโหยังมีอะไรอีกเยอะมากที่เราจะต้องทำการบ้านให้อย่างดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่า รายละเอียดมันมีเยอะมากจริงๆเราก็รู้สึกว่านี่แหละมันถึงทำให้สุนทราภรณ์ยังคงอยู่ได้นานขนาดนี้และนี่คือเสน่ห์ของความละเมียดละไมของบทเพลงการถ่ายทอดอะไรต่างๆรู้สึกว่าเราได้รับโอกาสนี้มาแล้วก็ควรจะทำให้อย่างดีที่สุดครับ
ค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ตั้งใจซ้อมมากๆ อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะคะ ก็มีความยากมากค่ะ หนูก็ต่อทุกเพลงก็ต้องยอมรับจริงๆว่ายากทุกเพลงค่ะ ก็โชคดีมากๆที่มีครูแดง มีคุณย่าอือมีพี่หวานนะคะเคี่ยวเข็ญ คอยช่วยติช่วยอะไรอย่างงี้ให้หนูแบบทำออกมาให้ได้ดีที่สุดค่ะ
อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยผม ได้เล่นเหมือนแบบเป็นอิงประวัติศาสตร์จริงๆ ก็จะมีความที่ว่าไม่ได้เป็นตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ว่าครั้งเนี้ยคือมีความผสมผสานระหว่างบทที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ด้วย
ยุคปัจจุบัน
แล้วก็ผมบอกได้ไหมครับ ไม่บอกดีกว่าแต่ว่ามันจะมีเรื่องอิงกับจุฬาตรีคูณผมบอกเลยว่ามันสนุกมากๆนะครับ
เออ ครับ
อยากให้ไปดูกัน แล้วก็นอกจากละครแล้วเนี่ยเพลงเนี่ยคือแบบอัดเต็มมาก
อัดเต็มครับ
ครับ เห็นว่าทุกคนจะน้ำตาแบบระลื้นหมดเลย เพราะว่าถูกการแบบ
อ้าวไม่ใช่เพลงเศร้าหรือว่าอะไรครับ
อ๋อก็เพลงไม่เศร้าครับ เพลงแบบมีความสุขมากแต่ว่าการ
แล้วระลึกเพราะว่า
เราน้ำตารื้นจากการฝึกฝน
<laughs>
การบ่ม
บ่
บ่มอย่างหนัก
มเพราะจาก ป้าเอิร์ธนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยก็คือจะมีในตาจะระรื้นทุกคนเลย
ครับ ครับ
นะครับ ก็บ่งบอกถึงคุณภาพในคอนเสิร์ตนี้ว่า คับแก้วครับผม
นี่
แน่นอน
ก็โหพี่ๆทุกคนมีประสบการณ์มากันมาก แล้วก็ผมก็เดินเข้ามาตรงนี้แล้วก็ได้ยินพี่นุแบบว่าโหแบบที่เนี่ยเขาก็ติวกันเข้มอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ดีใจมากๆที่เราได้มาในจุดผมไม่เคยเรียนร้องเพลงแล้วก็การได้มาฝึกฝนอะไรจริง ๆ จังๆ โดยที่แบบมีกฎเกณฑ์มี เขาเรียกว่าเป็นวิชาที่เขาถ่ายทอดมาจากต้นตำรับจริงๆครับผมดีใจมากที่ได้มาถ่ายทอดอะไรแบบนี้ แล้วก็ ผมก็หวังว่าคอนเสิร์ตเนี้ยจะเป็นการเปิดศักราชใหม่ที่ดีมากๆคอนเสิร์ตหนึ่งเลยครับ
ครับผมก็ขอฝากนะครับคอนเสิร์ต 86 ปีสุนทรีสุนทราภรณ์นะครับเรากลับมาแสดงในวันที่ 24-25 มกราคมปีหน้านะครับผมก็ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ศูนย์บริการสุนทราภรณ์นะครับหรือว่า LINE แอดของสุนทราภรณ์เลยนะครับแล้วก็มาเจอกันได้นะครับวันที่ 24-25 มกราคมครับเวลาบ่าย 2 โมงตรงนะครับ ตอนนี้ก็บัตรก็ขายไปได้เยอะพอสมควรแล้วใครที่จะมาจับจองที่ดีก็ต้องรีบกันนะครับแล้วก็ไปเจอกันวันนั้นนะครับ